วันนี้ทำแกงส้มปลานิลใส่ผักบุ้งไปกินที่ร้านค่ะทุกคน ห่างหายจากการทำกับข้าวมาหลายวัน วันนี้ก็มาทำแล้วค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องแกงส้มใต้ลงไปค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ แม่ค้าจะเพิ่มกะปิไปด้วยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความเข้มข้น พอเครื่องแกงเดือดเราก็จะใส่ปลานิลลงไปเลย ใส่ปลานิลเสร็จแล้วเราจะไม่คนค่ะ เราจะปิดฝาหม้อให้เดือด พอเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ด้วยผงชูรส 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเราจะเริ่มคนได้แล้วค่ะ พอปลาสุกตรงนี้มันจะไม่คาวค่ะ พอปรุงรสได้ตามที่ชอบเราก็จะใส่ผักบุ้งลงไปต่อเลย เราใส่ผักบุ้งเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าชอบกินผักบุ้ง จริง ๆ แล้วแกงส้มไม่จำเป็นต้องใส่ผักบุ้งก็ได้นะคะ ทุกคนใส่ได้หลายอย่างนะสำหรับผักเนาะใส่หน่อไม้ก็ได้ ใส่ฟักหรือว่าใส่มะละกอก็ได้ค่ะ ได้หลายอย่างเลยแล้วแต่ที่เราชอบ พอทุกอย่างสุกหมดแล้วเราก็จะมาชิมรสอีกรอบนึงค่ะ ขาดน้ำปลานิดนึงก็เติมน้ำปลาไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวใช้ 5 ลูกค่ะ เพราะว่าแกงส้มเราชอบใส่น้ำมะนาวเยอะค่ะ อยากกินเปรี้ยวๆแล้วก็รสจัดแบบใต้อะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แกงส้มใต้หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ตักใส่กล่องห่อเอามาเปิดร้าน วันนี้มาเปิดร้านของมาลงแต่เช้าอีกแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ของก็จะมาลงเยอะแล้วก็จะมาลงทุกวันด้วยค่ะ เราจะจัดสรรในการสั่งของเข้าร้านทุกวันค่ะ ช่วงนี้อัดของไว้ให้แน่น เพราะว่าโกดังเขาก็เริ่มไล่ปิดยอด ขนส่งก็จะเริ่มล่าช้า อยู่ในช่วงเทศกาลค่ะ ต้องวางแผนในการสั่งของให้ดี รอบนี้เราไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้ดูทุกกล่องค่ะ เพราะว่าของมันเยอะ เราก็จะเปิดให้ทุกคนได้ดูเป็นบางกล่อง โดยเฉพาะกล่องคอลเลกชันใหม่ของเรานะก็คือคอลเลกชันเป็ดค่ะ สินค้าคอลเลกชันแบบนี้เวลามาลงเราจะตื่นเต้นกันมากค่ะ ทุกคนอยากรีบที่จะแกะ เพื่อที่จะเอามาวางขาย อยากให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกัน เพราะว่าของนานๆมันจะมาทีเป็นคอลเลกชันแบบนี้ค่ะ แล้วมาเราก็จะสั่งมาในจำนวนเยอะๆ เพราะว่าเรารู้ค่ะ มันจะต้องไม่พอขายแน่นอน และอีกอย่างสินค้าคอลเลกชันแบบนี้เวลาเอามาวางขายในร้าน ลูกค้าก็จะหยิบยกเซตเลยค่ะ สมมติว่ารอบนี้มา 5-6 ชิ้น ลูกค้าก็จะหยิบทั้ง 5-6 ชิ้นไปเลย ค่อนข้างขายง่ายค่ะ นอกจากสินค้าคอลเลกชันแล้วก็ยังมีถ้วยชามชุดใหม่มาลงด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายเก่านะคะ ที่ลูกค้าแย่งกัน ก็สั่งมาเพิ่มค่ะ ไม่พอขาย เสร็จแล้วก็จะมาเป็นพวกโซนพลาสติกค่ะ โซนพลาสติกรอบนี้แม่ค้าก็จะสั่งสีคุมโทนค่ะ เพราะว่าจะขายออกง่าย ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยค่ะ ขาวน้ำตาลเทา ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆค่ะ ที่แม่ค้าเลือกสินค้าพลาสติกมาขายในร้าน เพราะว่าสินค้าพลาสติกมันไม่ได้ว่าจะออกทุกวันค่ะทุกคนนานๆมันจะขายออกทีเนาะแล้วสีสันมันก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แม่ค้าก็จะเลือกสีคุมโทนประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าจะขายง่าย ส่วนตรงนี้แม่ค้าก็กำลังวิ่งมาขายของหน้าร้านค่ะทุกคนกำลังเติมของคอลเลกชันเป็ดอยู่ด้านในลูกค้ามาเห็นลูกค้าก็ไม่พลาดเหมือนอย่างที่แม่ค้าบอกเลยค่ะ จับจัดชุดยกเซตแบบนี้ไปเลย 7-8 ชิ้นเฉพาะคอลเลกชันเป็ดนะคะ เวลาลูกค้ามาเจอของน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ทุกคนลูกค้าจะไม่ปล่อยให้พลาดเลยค่ะ ลูกค้าก็จะซื้อแบบนี้เลยยกเซตยกชุดของเขาไปเลย แล้วมันก็จะน่ารักด้วยค่ะทุกคน เวลาเอามาขายแบบนี้คือจะขายคล่องเป็นเทคนิคดีๆ อย่างหนึ่งค่ะ ที่แม่ค้าอยากจะแนะนำ